ทักทายพี่น้องตอนแลงครับ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนมะนาว โอ้ มะนาวพี่น้องเห็นบ่เพิ่น เป็นปุ่มเป็นเป่าเลย สวนมะนาว เขาเจ้าปลูกใส่กระถางนะครับ พี่น้อง ใส่กระถาง ใส่กระถาง มาเบิ่งหน่วยบักเวอใหญ่พี่น้อง <laughs> พี่ หน่วยใหญ่คักเลย หน่วยบักใหญ่ อันนี้ก็มีพี่น้อง มันปลูกใส่กระถางนะครับ เป็นบักหูด บักนาว บักเวอ บ้านเฮา รอเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับพี่น้อง พอดีมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับ ก็เลยมาหาเบิ่งต้นมะนาว อันนี้กำลังเป็นดอกนะครับพี่น้อง มีต้นใหญ่ๆ ต้นมันงามดิ นางเลาะ เพิ่นปลูกใส่กระถางนะครับ ปลูกใส่กระถางอยู่ปั๊มน้ำมันตอนนี้ โอ้ หน่วยงามเลย เพิ่นเอาไปกินมาบ่ได้ว่าเพิ่นปลูกประดับ บ่รู้จักคือกัน ไม่รู้ว่าเขาเอาไปกินหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเป็นตามีน้ำหลายเด้พี่น้อง เห็นบ่คน น่าจะมีน้ำเยอะนะครับ โอ้ ต้นนี้คือสิแม่นต้นส้มโอเลยพี่น้องนี่ น่าจะเป็นต้นส้มโอนะครับ เพราะว่ามันต้นใหญ่ ใบมันต่างกัน ใบมันต่างกันกับต้นมะนาว มันใหญ่ ทางพี้เห็นบ่ มะนาว กับแสงตะวันยามมื้อแลง ตะเว็นกำลังตกดิน หาเลาะเบิ่ง เดี๋ยวมาดูนี่ครับ มาดูต้นนี้ สามหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ หน่วยใหญ่คัก แต่ว่าพันธุ์หมู่นี้เปลือกหนาเด้พี่น้องนี่ ดูแล้วน่าจะเปลือกหนานะครับผม น่าจะไม่ค่อยมีน้ำนะครับ น่าจะเปลือกหนา ส่วนนวลสิหน่อย นี่ยามมื้อแลงบรรยากาศ บรรยากาศอยู่สวนมะนาวนะครับพี่น้อง นี่ว่าตะไคร้เด้คุณ ป่าตะไคร้ ตะไคร้มันปลูกไว้อยู่ริมข้างคลองนะครับ ริมข้างคลอง บรรยากาศถือว่าโอเค บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง โอ้ เสียงรถแล่น มีฮอดอันนี้ มะนาว ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อที่ให้กำลังใจนะครับ ดูบรรยากาศสวนมะนาวนะครับผม คลิปนี้ครับ ลาไปก่อนพี่น้อง สำบายดีมีความสุข